หนูดูพี่ยาแล้วมีความสุขมากๆห่อหมก
ไป
นี่คือใบหวยแล้วแม่เลขหกเหรอ
อร่อยมากค่ะมะพร้าวน่ากินมากค่ะ
หก
เอาแล้วมีหกเลย
พี่เอกมีหก
มีเลขหกอีกแล้ว
พี่ยา
หกอะไรไปจับคู่เอาเอง
เอาแล้วพี่ยา
โอเคแม่ขอบคุณค่ะ
หกอะไรวะ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวจะกลายเป็นเจ้าแม่แล้วพี่ยา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหกอะไรเนี่ยหกห้าเปล่า
เอาอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมีอันนี้หกอันนี้ห้าไง
เมื่อกี้ให้อะไรไว้เมื่อกี้
อันเนี้ห้าสี่สอง
ห้าสี่สอง
อันเนี้หกห้า
จริงๆอ่ะที่
อันเนี้ข้างล่าง
เอาละ
ถืออยู่ในไม้นะหกห้า
เฮ้ย อันเนี้ยมันข้างล่างอันนู้นมันข้างบนเออ
อ๋อ เอาแล้ว
ลูกชิ้นในมือเขาหกห้าเขาถือ
เราดูติดตาม
นะข้าวหลามมาจากชลบุรีใช่ไหมนครปฐม
ครับ นครปฐม
โทษทีโทษทีเลยว่ะแล้วก็กะเพรา
คิดว่าข้าวหลามหนองมนน่ะ
แล้วก็ปลาทูปลาทูฝั่งนู้นเดี๋ยวก็ไปมากะเพราก่อน
ปลาทูมีคนชมว่าสามตัวร้อยใหญ่มากเหรอวะ
เออมีผัดมะเขือโอ้โหมะเขือทำไมไม่มีพริกอ่ะ
อันนี้เป็นแบบไม่เผ็ดค่ะพี่ยา
อันนี้เรายังยังไม่ใส่พริกพยา
ใส่พริกก็จะได้สวยนะใส่พริกด้วยมันสวยอะถ้าใส่พริก
พี่ยายิ้มสวยมาก พี่ยาน่ารักมาก
ขอบคุณมากขอบคุณมาก ไหนไข่พะโล้ที่ว่าอร่อยนักอร่อยนะลองราดมาหน่อยดิไม่เอาเยอะเอานิดเดียว
ไม่ได้ครับ สั่งซื้อตรงนี้ไม่ได้ครับผู้ชมทาง YouTube
อยากกินว่าไข่พะโล้จะทำสู้พี่ยาได้ไหม
ช่อง YouTube ครับ สั่งซื้อไม่ได้นะ
พี่ยาอยากรู้เอาออกอีกเอาออกอีกเอานิดเดียวไข่ใบเดียว
FC จากประเทศลาว
อยากจะรู้ว่าเขาบอกว่าไข่พะโล้เขาอร่อยวันนั้นเขาบอก
พี่ยาเป็นคนตลกเจ๊ปองบอก
เออ พี่ยาน่ะเป็นคนตลกจริง ๆ พี่เอกพี่ยาเป็นคนตลกพอแล้วโอ้
ครับ ใครชอบพี่ยาแบบนี้บ้าง
ชอบพี่ยาเป็นคนตลกจริง ๆ
พี่เอกครับ
จริง จริง ๆ แล้วพี่ยาเป็นคนตลกมานานแล้ว
ครับ แต่ไม่มีไม่มีคนเล่นด้วย
พี่ยา ไม่ไม่ไม่พี่ยาน่ะเล่นเสมออยู่ตลาดอะ
อ๋อ
แต่ว่าพี่ยาน่ะเป็นคนแบบว่าเวลาตลกก็ตลกนะเวลาจริงจังก็จริงจัง
จริงจัง
แต่ไม่เคยไม่เคยที่ว่าอารมณ์เสียนะเป็นคนอารมณ์แบบอารมณ์ดีตลอด
ครับ อืม
เป็นคนอารมณ์ดีชอบเล่น
พี่เอกคะปอเปี๊ยะสดกับก๋วยเตี๋ยวรอดไปให้พี่ยาชิมผ่านไหมคะ
ชอบชอบแกล้งเพื่อน พี่ยาเป็นคนชอบแกล้งเพื่อน
มีคนเอาปอเปี๊ยะสดมาให้ชิมเหรอครับ น่าน่าจะไม่ผ่านถ้าผ่านพี่ยาโทรกลับเหรอครับ
อร่อย
ข้าว
อร่อย อร่อย
อ๋อมีข้าวพะโล้ด้วยเหรอวันนี้
ได้ อร่อย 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 อืม
พี่ยาคะพี่ยา
ชน
ใจ
เจ๊เก่งเจ๊เก่งบอกบอกสวยมากเลยพี่พี่เก่งบอกเลย
ปลาทูยักษ์ อันนี้ปลาทูยักษ์นะปลาทูเรามีหลายเจ้าให้เลือก
ชอบทุกอย่างที่เป็นพี่ยา
อืม
สิ่งดีๆอยู่ที่โรงงานพี่ยาคนลุม
ขนมถ้วย เจ้านี้ก็อร่อย เจ้าใหม่ ถึงแม้ว่าจะมีเจ้าใหม่เจ้าเก่าก็ไม่ได้ทะเลาะกันนะเขารักกันนะ
ครับ
ก็ดูเดี๋ยวเราก็ดูว่าให้ลูกค้าน่ะมาเลือกเอาเองว่าอยากกิน
เออพี่ยาเจ้านี้มายังไงพี่ยา
โอ้เจ้านี้ต้องไปดูในคลิปเอา
รอ แล้วผมยังไม่รู้เลยพี่ยาเล่าให้ผมฟังบ้างนี่
เออ อันนี้เป็นขนมถ้วยปาฏิหาริย์
ปฏิหารย์ยังไงพี่ยา
ก็คือไปดูในคลิปพี่ยาดิ
อืมผมไม่รู้พี่ยาก็เล่าให้ผมฟังเลยสิคืออยากรู้ว่าเรื่องราวยังไงถึงมีขนมถ้วยอันนี้มาได้
ให้ให้แม่ค้าเล่าเลยไหม
ให้ไหมค้าเล่าไหม
อ่าแม่ค้า
มามามาพ่อค้ามาพ่อค้าก็ยุ่งอยู่อะดิ
อืม
เขายุ่งอยู่
แม่ค้ารู้สึกว่าเขาบอกเขามุ่งเหมือนเขินๆยังอายๆนะ
เขายุ่งอยู่มันเหมือนขนมถ้วยปาฏิหาริย์นะ
บริหารยังไงครับ
เหมือนกับว่าเขาน่ะ มันเป็นจังหวะชีวิตของเขาที่เขาจะได้ต้องมาอยู่ตรงเนี้ย
ครับ
มันมีมันมีอะไรอ่ะ ที่เราไม่คาดฝันนะว่าเฮ้ยทำไมขนมถ้วยเจ้าเนี้ยถึงต้องได้มาอยู่วันเนี้ย
อืม
ถึงต้องได้มาอยู่ตรงเนี้ย มันเป็นบุญของเขาคือถ้าพี่ยาไม่มีบุญสัมพันธ์กันเนี่ยเขาก็จะไม่ได้ได้มาลงตรงเนี้ยเขาไม่ใช่ว่าเพิ่งมานะ
ครับ ครับ
เขาน่ะเอาไม้พี่ยาชิมหลายรอบแล้ว แต่พี่ยาก็ไม่เคยสนใจ
อืม
ถามว่าถามว่ากินอร่อยไหมอร่อย แต่พี่ยาก็ยังไม่ได้ที่อยากจะให้มาลง
ครับ
เพราะว่าเราเกรงใจเจ้านู้นใช่ไหมแต่นะวันเนี้ยเจ้านู้นเหมือนกับว่าเขามีเอ่อแยกร้านได้แล้ว เหมือนกับว่าเขาพอเขามาอยู่กับเราแล้วเหมือนกับว่าเขามีเงินที่จะแยกร้านแล้วใช่ไหม
ครับ
เราก็เลยต้องรู้สึกว่าอยากช่วยคนอื่นบ้าง ช่วยคนนี้บ้าง
ครับ
แต่ในขณะที่พี่ยายื่นเข้าไปช่วยเนี่ยเขาลำบากอยู่พอดี
คือแบบตรงเป๊ะพอดีเลย
คือตรงเป๊ะตรงวันพอดีเลยว่า คือลูกเขานอนอยู่โรงพยาบาล
ครับ
คือเขายังไม่รู้สาเหตุว่าลูกเขาเป็นอะไรป่วยอะเนาะ
ครับ
แต่เหมือนจังหวะพี่ยายื่นมือเข้าไปเนี่ย มันมันพอดีกับชีวิตเขาเลยแล้วทุกวันเนี้ยเขาดีขึ้นแล้วน่าดีขึ้นยัง
อืม
ก็ยังไม่ค่อยดีต้องหยอดยาเช้าเย็น
หยอดยา แต่ก็น่าจะหายนะพี่ยาว่าน่าจะหาย
ต้องไปตรวจสมองอีกทีหนึ่งมันนัดตรวจสมอง
อืม แล้วอยู่ดีๆมันเกิดขึ้นได้ยังไงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะครับไม่รู้เลยว่า
เหมือนเหมือนเหมือนเกิดอาการชักเนี่ยเหรอ?